สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เจ๊ดวงก็ได้มี ข่าวมาอัปเดตในส่วนของทาง คิวงานโตเกียวมิวสิคพี่น้องในส่วนของคิวงานเดือนกรกฎาพี่น้อง ปังคักอีหลีเอา เต็มสุเดือนเอาพี่น้อง เดือนนี้ในส่วนของทาง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะเพิ่นก็ได้มาแจ้งในส่วนของทาง คิวงานเดือนกรกฎาปีหกเจ็ดพี่น้อง เพิ่นก็ว่าฝนเราไม่กลัวแต่พวกเรากลัวไม่ได้เจอ เอฟ ซี ที่รักของเราว่าซั่นว่าพี่น้อง น่ารักทาง เอฟ ซี เทิง ทาง ศิลปินโตเกียวมิวสิคพี่น้อง ก็มาเบิ่งกันว่าคอนเสิร์ตตั้งแต่วันที่หนึ่งฮอดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ มีที่ไหนบ้างพี่น้องเดี๋ยวเจดวงสิจีสิแจ้งสู่พี่น้องฟังเด้อ ในส่วนของวันที่หนึ่ง งานเที่ยวถ้ำจอมพลอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีพี่น้อง วันที่สอง บอสบิ๊กเข้าอัดรายการเวิร์กพอยต์ ส่วนวันที่สามพี่น้อง วันที่สามก็คืองานผลไม้ แยกหนองเสือช้างอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีว่าซั่นว่าพี่น้อง ส่วนวันที่สี่นี่ก็คือยังว่างอยู่พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อโตเกียวมิวสิคได้พี่น้องตอนนี้วันที่สี่ยังว่าง ส่วนวันที่ห้าพี่น้อง ร้านอีสานการเวลา พัทยาชลบุรีพี่น้อง ปังคักอีหลีเอาวันที่หก นี่ ในส่วนของ โล่งเหล่าแสงจันทร์สุวรรณภูมิ วันที่เจ็ด คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกจังหวัดขอนแก่น ปิยาคนลุ่มพี่น้องอันนี้วันที่เจ็ด วันที่แปดก็คือโต อ่าโตเกียวสเปเชียล อี พี สิบเก้าพี่น้องมือวันที่เก้าก็คือ เพิ่นก็ รอสถานที่อยู่ บ่ทันแจ้งไว้ก็คือวันที่สิบ ถ่าย เอ็ม วี สแตมว่าซั่นว่าพี่น้อง วันที่สิบเอ็ดณหอประชุมใหญ่ โรงแรมอมรเทพอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง พี่น้องทางศรีสะเกษกะ ท่านใด รอ คอยทางศิลปิน โตเกียวมิวสิกก็สามารถไป ให้กำลังใจได้พี่น้องวันที่สิบสอง คอนเสิร์ตเต็มวงปิดคลินิก เอ เอ็ม เอส อุดรธานีพี่น้องอันนี้ก็พี่น้องทางอุดร ก็ไปรับส้มได้พี่น้อง วันที่สิบสามก็รอสถานที่อยู่พี่น้อง วันที่สิบสี่ก็ ยังว่างอยู่ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจคิวงานว่างก็คือ วันที่ สี่ณตอนนี้ว่างอยู่วันที่สิบสี่ก็ว่างอยู่พี่น้อง วันที่ สิบห้า ซ้อมกลุ่มปิดพี่น้อง ในส่วนของ วันที่สิบหกกะกลุ่มปิด วันที่สิบเจ็ด วัดม่วงค่อม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีพี่น้อง บัดนี้วันที่สิบแปดพี่น้อง งานสมาคมไต้หวัน ศาลเจ้าบางปู จังหวัดสมุทรปราการพี่น้อง วันที่สิบเก้าก็ยังรอสถานที่อยู่ ส่วนวันที่ยี่สิบ รับเชิญคอนเสิร์ตโรบินสันปราจีนบุรี กะสิมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็แดนเซอร์พี่น้อง ในส่วนของศิลปินที่สิได้ไปรับเชิญเนาะ แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดพี่น้องเพิ่นกะสิเดินทาง เดินทางไปไสบัดติ ไปเกาะสมุยพี่น้อง เพราะว่ามื้อวันที่ยี่สิบสองจะมีโตเกียวมิวสิกที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีพี่น้อง พี่น้องทางเกาะสมุยเนาะ โซนทะเลใต้เนาะ โอ้ย เพิ่นก็ได้ท่าเบิ่งพ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์กันล่ะพี่น้อง บัดนี้ก็ยี่สิบสามพี่น้อง วันที่ยี่สิบสามซ้อมกลุ่มปิด live stream พี่น้อง ที่ยี่สิบสี่กะกลุ่มปิด live stream พี่น้อง ส่วนวันที่ยี่สิบห้าโรงเหล้าแสงจันทร์นวนครจ้า วันที่ยี่สิบหกโรงเหล้าแสงจันทร์ศรีนครินทร์พี่น้อง บัดนี้ยี่สิบเจ็ดพี่น้อง วันที่ยี่สิบเจ็ดตลาดตอกแตก ลานเบียร์สมุทรปราการพี่น้อง พี่น้องทางสมุทรปราการอยู่แถวลานเบียร์ตลาดตอกแตกก็ไปหาศิลปินที่ท่านชื่นชอบได้พี่น้อง ในส่วนของทางศิลปินโตเกียวมิวสิก วันที่ยี่สิบแปดวันที่ยี่สิบเก้าก็คือยังว่างอยู่พี่น้อง ก็คือส่วนของวันว่างก็ยังมีอยู่ เดือนนี้ก็คือสี่วันที่ว่างพี่น้อง วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แล้วก็ที่เจดวงบอกก่อนหน้านี้ก็คือวันที่สี่กับวันที่สิบสี่เนาะ อันนี้ก็คือยังประชาสัมพันธ์ให้ทางโตเกียวมิวสิกเพื่อพี่น้องท่านใดอยากสนใจติดต่อจ้างงานใดพี่น้อง ส่วนวันที่สามสิบซ้อมกลุ่มปิด พี่น้องซ้อมกลุ่มปิด live stream วันที่สามสิบเอ็ดกะกลุ่มปิด live stream คือเก่าพี่น้อง เป็นได้พี่น้องความปังความฮอตของโตเกียวมิวสิกบ่ว่าสิเป็นเดือนใดนะเพิ่นกะคิวงานเกือบเต็มซุมื้อเลยพี่น้องกะขอสวดๆให้ทางศิลปินโตเกียวมิวสิกในส่วนของค่ายโตเกียวมิวสิกทุกท่านก็เป็นกำลังใจให้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทางศิลปินทุกท่านเนาะที่เพิ่นได้ไปแสดงในส่วนของคอนเสิร์ตแต่ละที่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เจดวงก็ได้เอาคิวงานตารางงานของโตเกียวมิวสิกพี่น้องกะเพื่อพี่น้องท่านใดหรือว่าพี่น้องที่อยู่แถวสถานที่ที่เจดวงได้แจ้งไปก็คือเพิ่นอาจสิบ่ทันละฮู้เนาะว่าตารางงานของโตเกียวมิวสิกอยู่ไสแหน่ มื้อนี้เจ๊ดวงก็เลยถือโอกาสประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบกันทั่วถึงพี่น้อง มื้อนี้เจ๊ดวงก็ขออนุญาตลาไปก่อน คลิปหน้าเฮาก็มาพ้อกันใหม่ มีข่าวดีๆ มีแนวมาอัปเดตใหม่เจ๊ดวงก็สิเอามาฝากใหม่จ้า ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ ในส่วนของคิวงานแต่ละเดือนเจ๊ดวงก็สิได้เอามาอัปเดตสู่พี่น้องฟังอีกต่อไปเรื่อยๆพี่น้อง มื้อนี้เจ๊ดวงขอขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีจ้า